สวัสดีเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เรามากับเบี้ยแก้ถักเชือกหลงรักรุ่นแรก ของท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่พระอารามหลวงนะ จังหวัดสมุทรสงคราม บังเอิญได้มาลูกหนึ่งเป็นเบี้ยแก้รุ่นที่หายากเลย เพราะว่าสร้างน้อยไม่เกิน 100 ลูกสำหรับเบี้ยแก้รุ่นแรกนี้ จุดสังเกตของเบี้ยแก้รุ่นแรกก็จะเป็นห่วงแบนนะของท่านพระมหาสุรศักดิ์ก็จะเป็นห่วงแบนถักเชือก แล้วก็จะมีโค้ดที่ห่วง นี่จะเป็นโค้ดสองฝั่ง รุ่นแรกเขาจะตอกโค้ดไว้สองแถบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโค้ดสอเสือ นี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีโค้ดเหมือนกัน ก็จะเป็นโค้ดคล้ายๆพระอาทิตย์นั่นแหละ ตอกไว้ที่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ รุ่นแรกก็จะเป็นโค้ดสองโค้ด แล้วก็จะมีจานที่ห่วงเลยนะ มีการจานอักขระไว้ที่ห่วงลายมือหลวงพ่อ ก็จะจานนี่เป็นตัวเทาะเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนี่หลวงพ่อก็จะจานอักขระตัวเทาะไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อ จานไว้ที่ห่วง นี่แหละคือเบี้ยแก้รุ่นแรกของท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์หายากมาก ไม่ค่อยมีให้เห็นหมุนเวียนมากมายเท่าไหร่นะ ลักก็ดำมันเพราะว่าเบี้ยแก้รุ่นนี้ก็สร้างมาประมาณปี 2550 กว่าๆนี่แหละ ผ่านการเวลามา ผ่านการใช้งานอะไรมาก็ลักก็สวยดำมัน ประมาณนี้แหละ นี่คือเบี้ยแก้รุ่นแรกของท่านเจ้าคุณ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวง นี่เอามาให้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องผมให้ด้วยนะ